Hello，Hello， สำบายดีพี่น้อง。 Hello，大家好，嚟食飯啦，大家。今日食簡單嘢㗎啊！วันนี้ก็สิมากินอันไข่เจียวแล้วก็แกงอ่อม มาเด้อจ้า มาเนาะเจ้า มากินข้าวต้วยกันเนาะเจ้าเนาะ มาเด้อจ้า มากินข้าวจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวง่ายๆ จ้ะ หิวข้าว วันนี้ตื่นเช้า วันนี้ตื่นเช้าไปใส่บาตรจ้ะ <laughs> กินกับข้าวเหลือจากใส่บาตร ไข่เจียวก็อร่อยแล้ว แกงอ่อมเหลืออยู่ครึ่งถ้วย ใส่บาตรเหลือเมื่อเช้า 今朝佢做義工啊，今朝早起身。好肚餓，唔講咁多啦嚇，嚟食飯啦。炒蛋、撩掘菜。มาเลยพี่น้อง กินข้าวซะก่อน เดี๋ยวจะไปซื้อของ 食飯先，一陣去 shopping。เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งจ้า กินข้าวซะก่อน เดี๋ยวไม่มีแรงช้อปปิ้ง ไข่เจียวร้อนๆ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย 今日凍啊，今日อากาศหนาว เพิ่งหนาวได้3-4 วันแล้วจ้ะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว อากาศเริ่มหนาว เดี๋ยวนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้จ้ะ แกงอ่อม เดี๋ยวจะกินอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้กินนิดๆ หน่อยๆ ก่อน แกงไม่เผ็ดเท่าไหร่ กินแค่นี้ก่อน โอเค กินพออิ่ม ตอนนี้ลดน้ำหนักกินไม่ค่อยได้เยอะจ้ะ 減緊肥啊，食唔係好多啊，食少少就飽噶啦。減緊肥啊，減肥咗一個月噶啦。
เพิ่งลดน้ำหนักได้เดือนหนึ่ง รู้สึกว่าจะลดลงสักกิโล 2 กิโลนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ลดลงหน่อยนึง พยายามต่อไปจ้ะ <laughs> ลดให้ได้สัก 45 กิโลมันเป็นไปไม่ได้นะ คิดว่านะ เพราะอายุป่านนี้แล้วจะไปลดประมาณสัก จะให้เหมือนสมัยสาวๆ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก เอาอย่างว่าคิดว่าสักประมาณสัก เอาเต็มที่เลยนะ ลดเต็มที่เลย ประมาณสักเอาแบบอยู่ตัวเลยนะ ประมาณลดให้ได้สักเหลือสัก 55 กิโลโอเคนะ ตอนนี้ 70 กว่ากิโลอะ ตอนเนี้ย ตอนนี้อยู่ประมาณ 76 กิโลตอนเนี้ย ลดอีกสัก 10 กว่าโลนะ สัก 10 โลนะ ลดอีกสัก 10 โล 10 กว่าโลแหละ 20 โลแหละ ลดให้ได้สักเหลือสัก 55 กิโลแล้วค่อยๆ ลดไปทีละน้อยละน้อยให้มันเหลือสักประมาณสัก เอาเต็มที่เลยแบบสวยสุดๆ แล้วนะ แบบสวย เอาแบบสวยสุดๆ แล้วนะ 47 กิโลโอเค <laughs> 45 มันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะมันสมัยสาวๆ นะ อาจจะน้ำหนัก 45 เพราะว่ารุ่นนี้แล้วไปลดน้ำหนักแล้วมันยากพี่น้อง มันยาก เพราะเราอายุเยอะแล้ว เริ่มอายุเยอะแล้ว ไปลดน้ำหนักแล้วมันลดยาก เอาแบบเต็มที่ให้อยู่ตัวเลยประมาณ 55 กิโลโอเค <laughs> 55 กิโลโอเคนะ แล้วก็มาควบคุมน้ำหนักไปเรื่อยๆ อยากจะลดอีกสักประมาณสักให้มันเหลือสัก 47 นะ พอดีนะ 47 โลนะ โอเคนะ อยู่ตัวแล้ว ทีนี้ก็ คือถ้าเราลดมากเกินไป เราผอมมากเกินไป ร่างกายมันจะอ่อนแอ มันจะเหนื่อยง่าย ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเราลดน้ำหนักมานานแล้ว ทีนี้พอลดหนักๆ เข้า มันจะไม่สบาย มันจะไม่สบาย มันจะเหนื่อยง่าย ค่อยๆ ลดไปทีละน้อยละน้อย ตอนนี้อยากจะลดให้มันเหลือสัก 55 กิโลก่อน เอา 55 กิโลก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ก็ 76 กิโลแล้ว ตอนนี้จาก 79 กิโลลดมา ลดกี่กิโล ลดมา 3 โล ตอนนี้เหลือ 76 กิโลจ้า โอเค สู้ๆ ต่อไปจ้า โอเค วันนี้ก็มาขออวยพรนะสำหรับคนที่วันนี้วันเกิดนะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ ขอให้เป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาชีวิต ขอให้มีแต่ความสุขจ้า เลยล่ะ ปิงขอกำหยาดสร้างหยาดจุกเลยสร้างหยาดไฟหล่อล่ะ สันไทยกินห้องหน้าเยิงเยิงหัวจีกันอยู่ห้อยห้อยซ้ำซ้ำมาตายเก่าละ จอยกินนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า